เยอะกว่าข้ามีสิทธิ์เลือกก่อนแล้วกัน ฉันเอาคนข้างหน้าเอง อีเวน
ป้องกันตัวเหรอ
นี่คุณผู้หญิงครับ
ทำไมคะ
ไม่ทราบว่าคุณจะไปไหนหรือครับผม
ดิฉันกำลังจะเดินทางไปข้างหน้า
โอ้
กูบอกแล้วไง
เหยียบเส้นเมาเขาแล้ว
ที่ได้ปราณี
อะไรน้องอะไรน้องนุ่นนุ่นยาดา นางเอกเลยนะ
เสียงละมุน
นางเอกน้องนุ่นยาดา
สุริยงนะครับ พระเอกคุณภาพรำเสียงละมุนน้องนุ่นยาดาครับรับบทเป็นสีเมือง เมียของขุนณรงค์ครับมีลูกชายสองคน น้องฟุกสุภชัย
ปีปรปัก กักขะ
ขอบคุณนะรางวัลน้ำใจกับเพชรชัยธร พระเอกที่รำสวย รำเก่ง
ประสิทธิผล มงคล พร เป็นบาชพร พึ่งพา สืบศักดิ์ จักสุข อายุชันสา ให้เกียรติเกริกกล้า แส่สอง
เอกลักษณ์รับรางวัลไหมครับ
ใหญ่ครับ สัมพันธมิตร ที่